สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นุ่มนิ่มก็ตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะออกทัวร์นะคะ วันนี้อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ รถของเราก็สตาร์ทไม่ติดนะคะแม่ๆตอนเย็นเราไม่ได้ออกทัวร์นะคะ เราก็พักกันที่นี่นะคะ ในทุ่งนานะคะ
เอานิ่มถอย
ตอนนี้ควานกำลังทำความสะอาดร่างกายให้นุ่มนิ่ม
เอานิ่มถอย
ในการอาบน้ำนะคะ วันนี้ไม่หนาวมากนะคะ
หมุนมาถอยมา หมุนมา ถอยมา มามา
อาบน้ำจากในสระนะคะนี่นะคะสระน้ำนะคะ
มา มา มา
ออกทัวร์แบบนี้เราไม่ได้อาบน้ำประปานะคะแม่เพราะไม่ได้พักในวัดนะคะ
เออเบียดมา เบียดมาเออมา
ส่วนมากก็จะเป็นทุ่งนานะคะ
เบียดมาเออมา
นอนกลางดินกินกลางทรายนะคะ อุปกรณ์เตรียมมาครบนะคะจากที่บ้านนะคะ
มานี่มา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 
หมุนไปเรื่อยนะคะนุ่มนิ่ม <laughs> อยากเข้าบ้านแล้วนะคะ อยากไปหากินข้าวเหนียวแล้ว กินกล้วยหวานๆกินข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ
มาเบียดมาเฮ้ย มาถอยมาพี่มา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 เดี๋ยวมาเฮ้ย
กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ
เออมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่มามา
รถของเราก็สตาร์ทรอนะคะ นี่นะคะ เอารถมาจอดข้างบนนะคะ เพื่อจะให้นุ่มนิ่มขึ้น ไปทัวร์ในบ้านนะคะ
เอา เอา เอาอุ้ย
เดี๋ยวก่อน <laughs> กลัวรถจะหายเหรอนุ่มนิ่ม
ถอยนิ่มถอย
โอ้ย <laughs> เตรียมตัวในตอนเช้านะคะ ทุกเช้าทุกเย็นก็จะอาบน้ำให้ช้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ ถ้าอากาศแบบร้อนๆนะคะ ก็ไปอาบต่อในบ้านนะคะ ช่วงเวลา 10 โมงนะคะ เราก็จะให้นุ่มนิ่มดื่มน้ำประปานะคะแม่แล้วก็อาบน้ำ น้ำสะอาดนะคะ วันนี้น้ำใสอยู่นะคะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วไปรอขึ้นรถเลย ปีนี้ทีมงานของเรามา6คนนะคะ แต่ละปีก็6คนทุกปีนะคะ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคนมาบ้างนะคะ แต่ละปี มาดูพวกนุ่มนิ่มขึ้นรถด้วยกันนะคะ ไปเลย ให้มีการรอควานนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวเหนียวที่บ้าน
เอา เอา
ล้างเท้าก่อนนะคะ ไปเลย
เอาออกมาหมดแล้ว
ขึ้นรถแล้วนิ่ม มากินของอร่อยในบ้านนะคะ
เอาแล้วก็เอาออกไว้ว่างไว้หนา
ขึ้นเลย โอ้ยลีลาลีลา <laughs> กว่าจะขึ้นได้นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพังนุ่มนิ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ